หนอนอะไรเร็วที่สุดเฉลยหนอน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 
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นมุกควายใส่คุณแม่กัน เพราะว่าหลังจากกลับจากโรงเรียนก็เห็นคุณแม่เก็บของเหนื่อย เราก็ไม่อยากให้คุณแม่เหนื่อยอะไรงี้ มาเล่นกันหน่อย แม่แม่ไหว้
อะไรอ่ะ
มะเขือเทศ <laughs> มันเทศก็เลยต้องไหว้ไง
แม่เก็บของอยู่นะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาช่วยแม่เก็บของนะคะ
เดี๋ยวปลาร้าหล่นแตก
แม่แม่อันนี้มันเหนื่อยอะเนี่ย
แกนี่อะไรของแกเนี่ย
ปลาร้า
ไปไกลๆเลย
แม่แม่อะไรพังอะ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
ก็ซ่อมไง แม่แม่ไม่เจ็บเหรอ ก็มือพลิกอะ ก็เราจะมาช่วยแม่เก็บทองกันนะคะ แม่แม่รู้ป่ะอันนี้คืออะไร
อะไรอีกแล้วน่ะ
ก็รถถังไง แม่รู้ป่ะนี่คืออะไร นี่คือใคร คนสวยไง
เออนี่คืออะไร
ฮะตีตีนใช่ไหม ตีน
เธอ
ว่าไง
อะไรเอ่ยกลมๆมีรูตรงกลาง
โดนัทไง
ไม่คิดว่าเป็นห่วงมากเหรอ
วัฒนธรรม culture รูปภาพ picture เขารักเรา picture แฮปปี้เดือนแห่งความรัก
ยังไงม้าก็แพ้ลา ก็ลาไปก่อน
เธอเธอ
อะไร
เอาผมเธอมาไว้ข้างซ้ายได้ป่ะ
เอามาไว้ทำไม
ก็จะได้มีผมอยู่ข้างๆไง
ตุ๊กตา เจ๊เนี่ยเจ๊ซื้อตุ๊กตาให้หนูใช่ไหมใช่หนูจะซื้อหนูจะตั้งชื่อตุ๊กตาหนูว่า อีแต๋วไม่เอาดีกว่า ชื่อนี้มันแก่ๆต้องเอาเป็นสามสามซุงเล็บจิ๊บอะ
ไอ้หยอกไม่ชื่อกูป่ะ
อ้าวชื่อขุดน้ำ
อ๋อแล้วไป
อีสัส
มึงด่ากูเหรอ
ด่าขวดน้ำ
อ๋อแล้วไป
เหี้ยมึงด่ากูเหรอด่าขวดน้ำด่าขวดน้ำ
อ๋อแล้วไป
ดอก
อ๋อด่าขวดน้ำ
ด่ามึงเลย ทำไมเอาทำหน้าให้มันมันมันดิ
ฮะ
กูก็ไม่รู้ดิเพชรบูรณ์อ่ะ
อ้าวแล้วมันมา
มาได้ไงวะ
เอ้าสมัยก่อนคุณสมัยก่อนนะเขาอาจจะฝังเพชรไว้เยอะอ่ะแล้วส่วนคำว่าชบูรณ์นะกูไม่รู้ว่ากูไม่ได้
กินรักมารักพ่อกินรักมา
นี่พี่โก้ชอแมนอะไรนะครับ ดูนะครับเราจะเผายางนะครับ ดู อ่าดูเผายางครับ นี่ เผายางครับ เออที่สุดของใจไม่ทำให้ใครเดือดร้อนครับ
ไอเมียเป็นไร ไอเมีย ไอเมียมึงเป็นไร มึงเป็นไร กูโดนสิงว่ะ โอ้ย
เจ๊ เจ๊รู้จักโอปะ
โออะไรอ่ะ
โอกาสที่เราจะได้คบกัน เจ๊เจ๊เห็นอะไรนู่นปะ
อะไรอ่ะ
อนาคตของเราสองคน
ตรี
ด่าใคร
ด่าโมด
อ๋อ
ทอง
ด่าใคร
ด่าโมดตอแหล
ด่าใคร
ด่าโมดดำ
ด่ามด
ด่ามึง ตรีมาก
เฮ้ยกูชอบผู้ชายคนนั้นว่ะทำไงดีวะ
มึงก็พาไปดูหนังสิ
หนังอะไรวะ
หนังหน้าเหงาเขาจะเอามึงไหมสัส